สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท K&O System and Consulting จำกัด ทางบริษัทของเราเป็นผู้ให้บริการด้านซอฟต์แวร์และการสแกนเอกสาร ซึ่งต้องอาศัยหลักในการให้บริการ คือการให้ความช่วยเหลือหรือดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจและชื่นชมองค์กร ซึ่งเป็นผลดีกับองค์กรของเรา เป็นหน้าเป็นตาขององค์กร ซึ่งภาพลักษณ์ขององค์กรก็จะดีไปด้วย สำหรับพนักงานที่เข้ามาปฏิบัติงานครบ ทางบริษัทของเราเนี่ยจะมีเสื้อพนักงานเนี่ยแจกให้จำนวน 3 ตัว สำหรับพนักงานชายและหญิงจะต้องนำเสื้อเนี่ยใส่ในกางเกงหรือกระโปรงให้เรียบร้อย กางเกงจะต้องเป็นกางเกงผ้าสีดำเท่านั้น สำหรับกระโปรงจะต้องเป็นกระโปรงสีดำไม่มีลวดลายค่ะ สำหรับพนักงานหญิงจะต้องมีผ้าพันคอ สำหรับผูกตรงคอเสื้อแบบนี้นะคะ และทรงผมสำหรับพนักงานที่ผมยาว จะต้องเก็บรวบมัดผมให้เรียบร้อยค่ะ การสแกนเอกสารนะคะ เป็นวิธีการในการจัดเก็บเอกสาร เพื่อให้สะดวกในการค้นหา ซึ่งขั้นตอนในการสแกนเอกสารมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. Prepare เป็นการคัดแยกและจัดเรียงเอกสาร 2. Register เป็นการลงทะเบียนเอกสารเข้าระบบ 3. Scan เป็นการสแกนเอกสารเข้าระบบ 4. QC เป็นการตรวจสอบคุณภาพของเอกสาร 5. Admin เป็นการจัดเก็บและการนำส่งเอกสารค่ะ ขั้นตอนการ Prepare นะคะ เป็นขั้นตอนในการจัดเตรียม คัดแยกและจัดเรียงเอกสารใหม่เพื่อให้สะดวกต่อการสแกนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอน Register นะคะ เป็นการลงทะเบียนเอกสารต่อจากขั้นตอนการ Prepare ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการสแกน เป็นขั้นตอนการสแกนเอกสารเข้าระบบต่อจากขั้นตอน Register ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการ QC เป็นการตรวจสอบคุณภาพเอกสารและการระบุชื่อเอกสารต่อจากขั้นตอนการสแกนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการแอดมิน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการการสแกนงานทั้งหมด เป็นการตรวจสอบเอกสารก่อนการจัดเก็บและการนำส่งค่ะ